ทางใต้มีไอ้ไข่หรือมีอะไรเนี่ยหนึ่งในนั้นของคนใต้เนี่ยคือพรานบุญ
รถเก๋งพลิกคว่ำนะเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาก็ถ่ายมาให้ให้ดูเลย
แล้วก็พอตั้งแต่สร้างตะพรานมาเนี่ยคนจะถูกหวยค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราแค่อยากลองของ หมดสิทธิ์ครับ
เครื่องรางพรานบุญ วัตถุมงคลหรือของขลังที่สร้างขึ้นภายใต้ความเชื่อในฤทธิ์อำนาจของตัวพรานบุญ พรานบุญหรือครูโนรา ครูไสยเวทแห่งปักใต้ มีตำนานกล่าวขานว่าท่านเคยเป็นมนุษย์จริง มีตัวตนจริง ผู้เชี่ยวชาญวิชาเขียนยันต์ ลงครู ทำเสน่ห์ เรียกโชคลาภ และเมื่อท่านละสังขาร ศิษย์นับพันยังสานต่อสายครูของท่านมาจนถึงวันนี้ เครื่องรางสายนี้จึงเป็นหนึ่งในสายอาคมที่ผสมผสานระหว่างพุทธคุณและวิชาไสยเวทโบราณ ติดตัวไว้ได้คุ้มครอง ป้องกันภัยทั้งจากคนและวิญญาณ
พรานบุญชิ้นนี้คือสร้างขึ้นเพื่อสมทบทุนสร้างมณฑปให้ให้พ่อขุนศรีตาที่ที่วัดท่าแคนี้สร้างรุ่นเดียวครับสร้างรุ่นเดียวเลย รุ่นแรกรุ่นเดียว
คือในความเชื่อของคนใต้เนี่ยนะ พรานบุญเนี่ยเป็นเหมือนกับเทพเทพองค์หนึ่งที่คอยให้โชคลาภคือขอได้ไหว้รับ เช่นเดียวกันหลายๆไม่ว่าจะเป็นทางใต้มีไอ้ไข่หรือมีอะไรเนี่ยหนึ่งในนั้นของคนใต้เนี่ยคือพรานบุญ
ทีนี้ความเป็นมาของของตัวหน้าพรานอันนี้สำคัญที่สุดเพราะเรามีความเชื่อว่าต้นโพต้นนี้เป็นที่ฝังกระดูกของพ่อขุนศรีสัทธาถือว่าเป็นโพศักดิ์สิทธิ์ก็มีโนราคนหนึ่งจะเป็นคนแกะให้ เหตุที่อัศจรรย์ก็คือพอแกะตรงนี้ครับลงเลื่อยบอกว่าไม่เคยเจอไม้โพเป็นไม้อ่อน แต่เลื่อยไม่เข้าจนสุดท้ายโนราไปขอทำพิธีว่าขอเพื่อที่จะมาให้ลูกหลาน ได้บูชาเป็นหน้าพราน เรียบร้อยหมดครับแกะจนสำเร็จทีนี้แพลนว่าจะแกะประมาณสามร้อยหน้ามีเหตุให้คนแกะเนี่ยแกะได้แค่สองร้อยหนึ่งหน้า
ถ้าเป็นบุตรกุลของลุงนะพอออกจากบ้านมามาขายของอย่างนี้นะ ต้องยกมือไหว้กราบ กราบขึ้นมาวันนี้นะลูกหลานไปขายของในวัดให้กับลูกหลานให้ลูกหลานมาทอนกันของกันเยอะๆก็ตั้งเหล้าแก จะกวดเหล้าขาวนั่นแหละสำเร็จจริง
แล้วก็พอตั้งแต่สร้างตะพรานมาเนี่ยคนจะถูกหวยค่อนข้างเยอะและสิ่งที่ที่ค่อนข้างที่จะได้เลยก็คือโชคลาภค้าขายล่าสุดก็คือในส่วนของแคล้วคลาด
อา ที่เป็น
อย่างที่ใช่ครับที่เป็นข่าว
รถเก๋งลงคูนะพลิกคว่ำนะแล้วก็เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย
คือเขาห้อยล็อกเก็ตพรานบุญ
เขาก็ ร็อกเก็ตพรานบุญครับเขาก็ถ่ายมาให้ให้ดูเลย
โดยหลักแล้วท่านเมตตากับทุกคนถ้าเราศรัทธาเราเชื่อแต่ถ้าเราแค่อยากลองของ หมดสิทธิ์ครับ
พอดีตาปลานบุญนี่พ่อขุนศรีธานี่นะทุกคนทุกองค์นี่นะแกช่วยลูกหลานทำมาหากินเยอะแค่นั้นเนี่ย